สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสาธิตในการปลดล็อค Gmail ในรุ่นของ Vivo ตัวใหม่ๆนะครับ ที่โปรแกรม Unlocktool ไม่รองรับนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะสังเกตว่ามีมุมด้านซ้ายเป็นกุญแจล็อก นั่นคือติดล็อก Gmail นะครับ อันดับแรกให้เราทำการต่อ Wi-Fi ก่อนเลยครับ เราจะสังเกตว่าตัวเครื่องนี้ก็จะติด Gmail ของเดิมที่ลูกค้าลืมมานะครับ แบบนี้ก็ไม่สามารถไปต่อได้ เราก็จะทำการเปิด TalkBack ขึ้นมาครับ หลังจากเปิด TalkBack ให้วาดตัว L ครับ ไปที่การค้นหาตั้งค่าในหน้าจอ แล้วก็เลือกไปที่การสลับภาษานะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้มา ให้เรากดตามที่หน้าจอแนะนำเลยครับ กด หนึ่ง กด สอง จากนั้นก็ใช้ สาม นิ้วครับ ปาดขวา ปาดซ้าย ก็จะได้การตั้งค่าคีย์บอร์ดขึ้นมา เราก็จะทำการปิด TalkBack ชั่วคราวครับ กดเพิ่มและลดค้างไว้ แบ็กกลับหนึ่งทีครับ เลื่อนลงด้านล่าง มองหาการตั้งค่าหน้าจออักษรเบรลนะครับ แล้วก็เลือกเปิด Activity ตัวช่วยการเข้าถึง จากนั้นไปสั่งเปิด Assistant นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเปิดการตั้งค่า ตัว Assistant ก็จะเรียกเมนูการตั้งค่าให้นะครับ แล้วก็จะเลื่อนไปที่ข้างล่าง เราก็เลือกระบบ เลือกคนโทรศัพท์ครับ ก็จะเปิด Easy Share ขึ้นมา เลือกเป็นอุปกรณ์ใหม่ แล้วก็อนุมัติทั้งหมดเลยครับ ได้สแกน คิว อาร์ Code แล้วให้เอามือถืออีกเครื่องหนึ่งมาครับ มือถืออีกเครื่องต้องติดตั้ง Easy Share กับตัวช่วยการเรียก Activity นะครับ สองแอป ใช้มือถือรุ่นไหนก็ได้นะครับ ก็เปิด Easy Share แล้วก็เลือกเป็นอุปกรณ์เก่า ก็จะได้การสแกน คิว อาร์ Code มา เราก็เอามือถือมาสแกนมันก็จะทำการลิสต์รายการครับ เรายกเลิกการเลือกทั้งหมด แล้วก็เลือกแอป ตัวช่วยการเข้าถึงแอป แล้วก็ทำการโคลนได้เลยครับ อันนี้ให้เราใส่รหัสมือถือเครื่องเก่าด้วยนะครับ หากว่าตั้งค่าเอาไว้ พอโคลนเสร็จนะครับ ให้ไปที่ขวาบนครับ เลือกการเปิดแอปตัวที่เราเพิ่งโคลนขึ้นมา ตัวเรียกการใช้งาน Activity นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปครับ ไปหา Activity ที่เป็นการตั้งค่า Android แล้วก็เลือกอันนี้ครับ แตะหนึ่งทีมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ทำการข้ามทั้งหมดนะครับ จะใช้เวลานิดนึง เลือกล็อกอินแบบ Gmail ครับ ทีนี้มือถือบางคนอาจจะต้องไปอนุญาต อุปกรณ์สักนิดหนึ่งก็ไปที่ อีกเครื่องนึงครับ เลือกไปที่แอป Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ ตั้งค่าอุปกรณ์ ก็กดทำการเริ่มครับ มันก็จะค้นหาอุปกรณ์นี่ ตรวจจับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ใส่รหัส ถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้ มันก็จะโคลนบัญชีไปให้ อ่า เรียบร้อย อันนี้ก็สามารถหยุดแล้วก็ข้ามมันไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากรอ อ่า สังเกตว่าพอเด้งมาหน้านี้ กุญแจด้านซ้ายหายไปแล้วนะครับ ก็แปลว่าสามารถตั้งค่าผ่านไปได้ทั้งหมดเลย ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ สุดท้ายถ้าเกิดว่าอยากให้เครื่องสะอาดสะอาดเลยก็ทำการ ล้างเครื่องจากการตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะไม่ติด Gmail แล้ว ก็เป็นอันจบขั้นตอนการปลดล็อค Gmail Vivo รุ่นใหม่ๆครับ